อยู่ศาลาครับ
สาลาย
ใช่ใช่
ตรงไหนวะส่ง จี พี เอส มาหน่อยเดี๋ยวไปหาเออพี่ชายที่ทำสาลายอยู่ตรงไหน mark จุดให้ผมได้ไหมโอเคครับขอบคุณมากครับ
แป๊บแป๊บนึงครับ อันนี้ทำรอบเมืองหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำรอบเมืองครับ
ฮัลโหล ทำแค่สาหร่ายอย่างเดียวเหรอ
ใช่แนะนำเป็นยังไงดีทำรอบเมืองหรือดีดีกว่าใช่ไหม
รอบเมืองมันก็รอบละสองหมื่นนะครับคันนี้ไม่กี่โลอ่ะ
คันนี้อ่ะคันนี้เท่าไหร่วะยี่สิบอ่ะ
โหยี่สิบมันได้น้อยอ่ะผมว่าไปตกปลาดีกว่า
อืม ตกปลาได้เยอะกว่าตกปลาตรงไหนตรงเกาะลอยฟ้า
ใช่ ใช่ครับผมปลาน่าจะไวกว่าไหมแล้วก็ปีนปีนอะไรนะปีนมะพร้าวน่าจะไว
มะพร้าวผมก็มาขายตรงเนี้ยตรงตลาดเนี่ยเมื่อก่อนนี่แบบว่าลงมาแล้วขายเลยตรงข้างล่าง
เนี่ยขายมะพร้าวดีกว่า
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มะพร้าวตกปลาเสร็จตกปลาเสร็จก็มามาเก็บมะพร้าวครับมันจะไวรอบละหมื่นสอง
อ๋อโอเค อะไรไปเรื่อยป่ะโอ้โห อือไม่โดนอีกอืม
ลูกชายใส่เปล่า
ป๊าป๊าคะ
ครับว่าไงครับ
หวัดดีคร
สวัสดีคัรับเป็นไงบ้างเนี่ยแก๊งเป็นไงบ้าง
บ พี่ชายหวัดดีครับ
นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก
เดี๋ยวอาเธอร์ไปตกปลาแป๊บหนึ่งคร
โอัเคครับเนี่ยเนี่ยเราพาเราพาพี่เขาไปทำด้วยกันได้นะเนี่ย
บ พี่ชายขึ้นมากับอาเธอร์เลยครับ
ถ้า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 มียี่สิบโลผมว่าขึ้นขึ้นไปกับน้อง
ไหนคะนะ ชื่ออาเธอร์เหรอ ชื่ออาเธอร์เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหเสียงไม่น่ารักจังเลยวะไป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 
ลูกชายมีข้าวกินเปล่า
มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กคนนี้กวนตีนนะกวนตีนกันมา
พี่ชายมีเบ็ดตกปลาหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับอย่าอย่าอย่าทีบอย่าทีบผมตกตกตกรถนะทำไมเสียงน่ารักจังเลยลูกชาย
อาเธอร์ตั้งใจขับรถแป๊บหนึ่งครับ
อาเธอร์น้องมันเกรียนเกรียนหน่อย <laughs> ไหวเปล่าไหวเปล่าแข่งป่ะน่ะ เย็ดแค่เยี่ยมอ่ะดิฟหน่อยดิฟหน่อยเอออย่างนี้แหละ
พี่ชายซื้อเบ็ดแล้วก็ซื้อเหยื่อหนึ่งร้อยตัวครับ
ครับผมเบ็ดมันเท่าไหร่วะต้องถอนตังค์หมื่นหนึ่งอะเอ้ากูถอนมาทำไมแค่พันเดียวโถ่เอ้ยอ๋อโอเคถูกแล้วเอาอาเธอร์ไปไหนอาเธอร์เบ็ดสามพันเอาไออาเธอร์ไปไหนวะอาเธอร์มันใส่เสื้อสีอะไรวะเอ้าผิดอันผิดที่นี่วะตรงไหนวะ
พี่ชายวิ่งไปไหนคะ
วิ่งหาที่ตกปลาตรงไหน
มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอากูพูดไปได้ด้วย อืมไออาเธอร์มันกวางเต็งว่ะตกยาวๆฮะตกยาวๆคนตกปลาอย่างเยอะเลยนี่มาตกปลาแม่งตกปลาโอ้โหเบ็ดแม่งโคตรยาวเลยลอยฟ้าอยู่บนลอยฟ้า เยอะแม่น้ำอยู่ตรงไหนวะตกปลาทิพย์อ่ะอาเธอร์อยู่ในมอนเฮดเหรอไหนๆก็เจอไออาเธอร์แล้วเดี๋ยวอยู่กับไออาเธอร์ก่อนแล้วกันมันกวนตีนดีว่ะ ล่วงเออแม่งล่วงจนได้เอออย่างนั้นแหละ ไม่ได้ใช้
พี่ชายคะ
ครับ
อาเธอร์ไปตีค้อนบวกห้าก่อนนะคะ
โอเคครับผม
พี่ชายไปกับอาเธอร์ไหมคะ
ไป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 
พี่ชายอยู่แก๊งไหน
ไง
พี่ชายอยู่แก๊งไหนคะ
ยังไม่มีแก๊งเลยอยากอยู่แก๊งเหมือนกันอยู่แก๊งอะไรเนี่ย
อาเธอร์อยู่ไดมอนด์เฮดค่ะ
อ๋อไดมอนด์เฮดเหรอ
ค่ะ
เอออยากเอ้ยเขารับคุณอยู่ไหมเนี่ย
พี่ชายหลอดจะหมดหรือยังคะ
อ่าเลยครึ่งนึงแล้วอ่ะไอของอาบน้ำอ่ะ
พออยู่ค่ะ
ไดมอนด์เฮด เขารับคนอยู่ป่ะตอนเนี้ย
ต้องไปถามลุงหยิกค่ะ
อ๋อลง
เดี๋ยวอาเธอร์ก็ไปเจอลุงหยิกแล้วค่ะ
อ๋อเฮ้ย
ลุงหยิกเขาอยู่เลเบลค่ะ
พอดีเลยพอดีเลยพี่ชื่อเกรฟนะ
ค่ะ
ไปหาลุงหยิกไปหาลุงหยิกไปหาลุงหยิก
วะ
โอ้โหรีบลงทำไมเกิน
ฮัลโหล อยู่ไหนอ่ะ
อืมเอาไปใช้ไม่รู้มันใช้อะไร
พี่เอามาจากไหนคะ
น่าจะเป็นกาชาเปล่าอ่ะมีอีกอันนึงอันนี้กิบไม่ได้นี่หว่าผมคงไม่ได้ใช้อ่ะเอานี่ไป
พี่เอาให้อาเธอร์ไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่งั้นพี่จะโดนท่อน้ำเลี้ยงค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ตอนนี้อาเธอร์มี story กับ SIXTY-SIX อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ฮัลโหลอาเธอร์มีเบอร์ใครในดีจีบ้างปะ
ค่ะ
มีเบอร์ใครในดีจีบ้างไหมอาเธอร์
อะไรนะคะ
เบอร์คนในดีจีอ่ะมีปะ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ
ครับผม
อาเธอร์เลขแปดสองหกค่ะ
อ๋อเดี๋ยวโดนท่อน้ำเลี้ยงก็คือว่าคนนอกไม่สามารถเอาของให้แก๊งได้อะไรประมาณนี้เปล่าท่อน้ำเลี้ยงอ่ะน่าจะใช่แหละนอกจากใช่ว่าคนในแก๊งเท่านั้นถึงจะให้กันได้ประมาณนั้นเปล่าอ๋ออาเธอร์ไปไหนวะหัวหน้าแก๊งบางบอลเหรอเดี๋ยวเป็นเด็กข้างไข่บางบอลปะ
พี่เพื่อนเพื่อนผมมันบวกห้าเตียนะใช่ใช่คอนคอน
โหอาเธอร์ค้อนยังสวยวะ
ผมตีไปผมไม่ติดสักทีเนี่ย
อะไรนะคะ
ตอนนี้ค้อนสีอะไร
ค้อนยังสวยเลยเมื่อกี้
ค้อน
ใช่ค้อนไหม
ค้อนสีนี้ค่ะ
ไหน
เจ
อย่าแค่โอ้โห
ทำไมทำไมค้อนมันสวยจังวะ
บวกสี่เฮ้ย
โอ้โหอันนี้ค้อนใหญ่
แมนครับดวงดวงมามาจริงครับ
เก็บเก็บไว้สักสองสามชุดนะเธอช่วยพี่ดิแล้วตีครั้งเดียว
ตีทีเดียวได้อาเธอร์ดู
แบบมันน่าจะคุ้มไงพวกผมตีกันจนท้อแต่เนี้ย
ตีจนท่ออ่ะ
อันนี้
บวกสี่บวกห้าคุณเนี่ยไม้ภูบวกห้าคุณเนี่ยกูท่อแล้วเนี่ย
เงินจะส่งเงินจะส่งแก๊งได้อยู่แล้วผมเอาไปตีหมดแล้วเนี่ย
โอเคปะมันไม่มา
อ๋อทำไมกดไวไอเนี่ยไอค้อนค้อนเหลืองอะ damage เท่าไหร่อะหนักป่ะคือเรายังไม่รู้จักไอคุณหงิกไงเราไปจะแบบไปไปแบบไปผงผางอะแบบไปคุณหงิกอะไรได้มันก็ไม่ได้เพราะว่าจะไปถามแบบเฮ้ยขอเข้าแก๊งหน่อยคุณหงิกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไงมันต้องแบบมันต้องเป็นแบบว่าเออไออาเธอร์แนะนำอะไรเงี้ยต่อให้เราแบบรู้จักเขาเออคุณหงิกชื่อว่าหงิกอะไรเงี้ยเป็นหัวหน้าแก๊งหรือเป็นรองแก๊งอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถแบบเฮ้ยไปขอคุยแบบเฮ้ยขอเข้าแก๊งอะไรได้ไม่งั้นโดนใบมาจบเลยนะอย่างเมื่อกี้ที่น้องที่พี่ที่ผมไอส่งส่งไอของให้อะไรส่งของให้น้องอาเธอร์เดี๋ยวก็โดนข้อหาท่อน้ำเลี้ยงซึ่งประชาชนแบบไม่สามารถแบบไปให้ของอะไรกับไอ
อาเธอร์ตีค้อนบวกห้าแตกไปแล้วค่ะ
อ้าวจบแล้วแล้วจะแตกแล้วต้องเสียป่ะเสียค้อนไปด้วยป่ะ
ไม่เสียค่ะอาเธอร์ใช้การแตกด้วยค่ะ
อ๋อเออเยี่ยมมันแรงไหม
มันไม่ค่อยแรงค่ะ
อ๋อแล้วของไอของรองแก๊งอ่ะคุณหยิกอ่ะของคุณหยิกอ่ะมันเท่าไหร่อันนั้นแรงเหมือนกันไหม
ของลุงหยิกเขามีสวิตช์เบสค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อาเธอร์อันนี้มันคันนี้มันวิ่งเท่าไหร่อ่ะสุดอะแบบไม่ลงเนินอะ หางเรียบอ่ะอันนี้ใครซื้อให้เนี่ยแล้วเธอไปทำงานอะไรช่วงเนี้ย
อาเธอร์ตกปลาอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ต่างกันแล้วชีวิตพวกเราเนี่ย
กูยืนตกค้างไอไอไออาเธอร์ทุกวันน่ะกูเห็นมันยืนตกปลาทุกวันเลย
ก็ไม่ยืนตกพี่ก็ไม่เห็น
ยังมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วว่ะมึงออกไปมันก็หลุดเดี่ยวหลุดเดี่ยวตี
พี่ไม่รู้จะจะส่งส่งครบไหมเนี่ย
แต่ตกปลาตกปลายืนเงียบอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
แล้วอย่างมันแบบ
จริงจริงของของผมอ่ะใครถามชงถามชื่อกูฟอร์มมือหมดอ่ะ
เออแต่ละคนเนี่ยโหยืนเงียบอย่างเดียวถามใครก็เงียบเก็บแหละ
อาเธอร์เอาค้อนบวกสี่ออกมาเก็บตู้ไม่ได้ด้วยค่ะ
อ้าวทำไมเป็นเพราะอะไร
มันเก็บมันเก็บได้วันละครั้งอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเขาปรับใหม่ไม่ใช่เหรอมัน cooldown มันยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ใช่ใช่
yes
เย้ได้ได้มาแอคใหญ่ได้มาแอคใหญ่อ่ะ
ล่ออ่ะอันนี้บวกสามป่ะวะ
บวกห้าสักสิบทีเนาะ
พอแล้วว่ะกับองค์การตีบวกอ่ะว่าสักพักหนึ่งได้ได้ขายสองร้อยโลที่มีคันคุณทรงแล้วก็ตีบวก
อย่าขับหกสิบโลกลับมาขับปักกี้อ่ะขายทิ้งส่งเงินแก๊งอ่ะ
ขายหมดเหมือนกันเสียเสียไทยไทยแลนด์ไม่คัน
เออไทยแลนด์โคตรตอนนี้มันเอามาเอามาจูนได้ผมบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะ
ก็ใหญ่อยู่ดีแหละกูกูอยากให้มันเล็กลงอ่ะ
มันติดแค่ว่ามันใหญ่อ่ะ
อยากให้มันเล็กลง
แหละมันติดที่มันใหญ่เกินไป
กูกูแค่สงสัยแค่อย่างเดียวอ่ะคือทำไมมันจำไออาเธอร์ไม่ได้วะกูเห็นไออาเธอร์ก็แต่งตัวงี้ทุกวันนะเว้ย
โง่ไง
อาเธอร์โหดไงคะมันไม่กล้าเอาอาเธอร์ค่ะ
โอ้โห
โอเคโอเคโอเคยอมยอมโอเคยอมขนาดไอ้ขนาดวันนั้นนะกูกูแกล้งไว้ถามชื่อมันนะยังไม่ควักประแจมาตีกูเลย
อาเธอร์นี่ทรงอะไรวะ
โคตรโคตรตึงอ่ะ
ทรงแม็กมันทรงอะไรวะทำไมทำไมแบบมันมันมันไม่แตก
มันมันเป็นอีกแบบนึงอ่ะมันจะคล้ายๆกับทรง boxing แต่มันไม่ใช่
ใช่ทีแรกนึกว่าเหมือนของอาเธอร์แต่ว่ามันไม่ใช่ไงแล้วแล้วก็ไม่มีขายอ่ะประเด็นอ่ะเหมือนแบบทรงส่วนตัวเขาอ่ะไปไปดีกว่าปะอยากย้าย
พอขายของก่อนที่จะไปยืนมือตกปลากันปะเนี่ย
ไปไปไปเลยไป
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลรวมรวมรวมที่แลกเกตหน่อยดิช่วยหน่อย
จะไปแลกเยอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่จะไปแลกเกต
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอาจจะแข่งอาจจะแข่งอ่ะ
ไปเลยปะพี่อยู่ไหนอ่ะ
รถยังไม่ได้จูนใช่ไหมอาเธอร์
ยังไม่ได้แต่งอะไรด้วยค่ะ
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ของหมามีค่ะ
อ่ะแล้วของอะไรบ้างที่ให้ให้คนที่มีแก๊งได้อย่างเช่นอาเธอร์
ให้อะไรไม่ได้เลยค่ะ
ประชาชนกับประชาชนเท่านั้นแล้วก็แก๊งกับแก๊งเท่านั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแก๊งกับแก๊งก็ไม่สามารถให้กันได้ถ้าสมมติมี story อยู่ค่ะ
อ๋อ
อาเธอร์มานี่อา
ใช่เหรอมึงมึงฟาร์มได้ gtb แล้วเหรอปั๊บ
ใครใครที่ไม่มีเกรดอะมาช่วยขนหน่อยเร็วอันนี้ใครเนี่ยเลขอะไรอาเธอร์เลขอะไร
อาเธอร์เลขแปดสองหกค่ะ
เตรียมมาไปให้จอยเลย
โจโฉปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มาไม่มา
หามันไม่เจอหรอกไอ้เหี้ยเราต้องรวม fight กลางคืนสักวัน
อะไร
สองสองพี่สอง
ต้องไปได้เงินอู้มึงได้รวยเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ไม่พี่ไปไปขนช่วยเขาไม่ได้อะ
ขายรถขายรถไง
ไปช่วยเขาขนไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามี story กันอยู่ไง
ขายรถคันไหนวะ
ขายพวกร้อยโลทิ้งอ่ะ
ขายร้อยโลมึงได้คันนี้เลยเหรอ
ขายร้อยโลขายอันสองแล้วก็ผมไปซื้อไทยแลนด์แล้วผมก็ขายไทยแลนด์ไงแล้วผมก็เอาไปงัดบ้านสิบสิบหลัง
มันจะโดนข้อหาแบบว่าท่อน้ำเลี้ยงประมาณนั้นไม่ได้เลย
ถือว่าเป็นการเดินเงินที่ดี
ทำได้ดีทำ เลยดิน้อง
สี่หมื่นห้าเองไม่ใช่เหรอผมปีสี่แล้วเนี่ยพี่แล้วปีห้านี่แสนหนึ่งใช่ไหมพี่
ปีห้าแสนห้าดิ
อ๋อปีห้าแสนห้าหรอแล้วทำไมทำไมต้องเกรดแสนนะพี่ถึงจะได้ไอเนี่ย
เกรดแสนนั่นมันเอาไว้ตีของเกาะลอยฟ้า
ประมาณ
ตีของเกาะ
วันไหนอะ
เกรดห้า
หมายถึงอะไร
จะได้ใส่เกาะ
แล้วถ้าผมจะตีปากฉลามนี่ก็คือ
ตีปากฉลามเกรดแสนหกหมื่นตีไม้พูได้
ผมตีปากพี่จ่อยได้ไหมครับ
ปลดล็อกดีปลดล็อก
มึงแหลมเฮียอะไรไม่คือตีบวกของนี่หกหมื่นนะพี่
ใช่ตีตีบวกค้อนเอ้ยตีบวกตีบวกอาวุธเวลซีอ่ะ
ก็คือมันปีสี่เหมือนกันใช่ไหมพี่แต่แค่ตีบวก
ใช่แต่ต้องมีบัตรตีบัตรตีหกหมื่น
ที่ไหนวะ
เนี่ยผมชอบรถคันนั้นอ่ะชอบคันนั้นคันนั้นอ่ะทรงเท่ดีนะเว้ยทรงเท่ดี
แยกย้ายกันฟาร์ม
อ่ะพี่ได้พี่
มันไม่เล่นกับเราหรอก
อะไรพี่พี่เลสอ่ะ
เดี๋ยวอาเธอร์ซ่อมรถแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับอาเธอร์อาเธอร์แป๊บนึงแป๊บนึงอาบน้ำก่อน
ตรงนู้นมีที่อาบน้ำค่ะ
ตรงไหนนะตรงนู้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ ขอโทษทีค่ะ
อาเธอร์จำเบอร์ได้ปะขอเบอร์ได้ดิได้ไหม
สองแปดห้าเจ็ดศูนย์ห้าค่ะเออ
เชียอาเธอร์ตายจริงปะเอ้าจบแล้วไออาเธอร์ตายนี่หว่าไออาเธอร์ตายกูคิดว่าไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเมื่อกี้ผมชนใครตายปะ
ไม่ครับไม่ครับ
ผมตาแดง
ไม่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 อุ้มยังไงวะอาเธอร์อุ้มได้ปะอุ้มไปข้างทางอ่ะแล้วนี่ยังไงนะเมื่อกี้นะครับ
ครับ
อันนี้คุณขับรถมันถูกหรือเปล่าหรือว่าไงหรือว่า
ผมขับถูกถูกเลน
อ๋อ
แต่ผมจะรอจ่ายค่าหมอให้เขา
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าใครตายไอ้อาเธอร์ตาย โอ้โหแล้วอุ้มยังไงวะหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้วไอ้อาเธอร์ตายโอ้โหไม่น่าเลยอาเธอร์
เลขแปดหนึ่งศูนย์ครับหมอเดี๋ยวเก็บตังค์ให้ผมนะ
ไม่เป็นไรค่ะอาเธอร์ขอโทษด้วยค่ะ
ครับครับ
อาบน้ำตัวไหนอาเธอร์อ๋อเห็นละเอ้ยเมื่อกี้ก็ลืมซื้อไอ้ไอ้วะลืมซื้อเหยื่อปลาเดี๋ยวซื้อเหยื่อปลากันเหยื่อปลาไม่เท่าไหร่วะยี่สิบเก้าโอ้โอ้อาเธอร์ใจเย็นๆ <laughs> กูโดนตบอีกแล้วไออาเธอร์ตลอดเลยกูเอ้ยตามันดีดีอาเธอร์นี่เย็ดคือว่าตอนเนี้ยคืออาเธอร์บอกบอกลุงแล้วนะครับบอกลุงแล้วและตอนนี้คือลุงบอกว่าให้รอป๊าป๊าก็คือว่ารอพ่อของไออาเธอร์นะครับเดี๋ยวรอเพราะว่าพี่จะได้เข้าแก๊งของ Diamond Head หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่พี่ต้องไปซื้ออาวุธก่อนเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราต่อไปเราต้องขึ้นอาวุธครับหนึ่งคือต้องตีตู้อ่ะสองขึ้นอาวุธเหลี่ยมหนาสองหูไวสามห้ามมีแฟนสี่ห้ามมีหัวใจ โอ้อาเธอร์สุดยอดจริงกว่าอาเธอร์โอ้โหอาเธอร์ว่ากดปีเพียบ <laughs> โอ้ตายอาเธอร์ <laughs> จริงๆว่าอาเธอร์พี่เกฟเหลี่ยมน้อยด้วยสิเหลี่ยมหนาเฮ้อว่ะจริงว่ะเฮียไม่เหลี่ยมเลยกูแม่งสัตว์ซื่ออย่างเดียวเลยกู <laughs> ไอ้เหี้ยกูเล่นแบบว่าสัตว์ซื่อสัตว์ซื่อแล้วก็จะอยู่เขาได้ไหมเนี่ย